ครับผมนะครับพบกับผมครับอู่ช่างนงกันทรวิชัยมหาสารคามครับ วันนี้เรามาดูแลรถ บี เอ็ม อี สี่สิบหก นะครับคันนี้มาด้วยการเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ บางครั้งก็สตาร์ทติดนะครับ เรามาดูสาเหตุของปัญหานี้นะครับ ตอนนี้เราจะทำการอ่านทั้งระบบนะครับ อ่านโค้ดของรถคันนี้นะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์กำลังตรวจสอบ ตอนนี้คอมพิวเตอร์ได้ตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับรหัสของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับอัลเทอร์เนเตอร์ไดชาร์จนะครับ ตัววัดระดับน้ำมันเครื่องออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ แล้วก็ camshaft นะครับ แล้วก็ crankshaft นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันดูนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ หลังจากเราวิเคราะห์ปัญหาแล้วนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ อยู่ใต้ไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะมาลองสตาร์ทดูกันนะครับ สตาร์ทติดหรือไม่นะครับครับ เครื่องยนต์ติดปกตินะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะครับ ก็ลองใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบนะครับ แล้วก็ลองวิเคราะห์ปัญหาดูนะครับ อาจจะเจอปัญหาอย่างผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอู่ชัยวัฒน์ขอขอบคุณในการรับชม และกล่าวกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม